สวัสดีค่ะ นารีพยากรณ์ค่ะ วันนี้เราจะมาทำนายดวงชะตาของราศีพฤษภ ประจำเดือนเมษายน 2565 นะคะ คือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ 15 พฤษภาคมถึง 14 มิถุนายน หรือเกิดวันที่ 21 เมษายนถึง 20 พฤษภาคม พอดีเมื่อวานก่อนเปิดไปรอบหนึ่งละอัดละ ปรากฏว่ามือถือมันเต็ม <laughs> มันก็อัดได้ครึ่งเดียว วันนี้ก็เลยเปิดหน้าไพ่เดิมขึ้นมานะคะ แล้วเราก็จะมาอัดกันใหม่ ถ้าดูจากหน้าไพ่ของราศีพฤษภนะคะ โอ้เดือนนี้เป็นเดือนที่ ปังปุริเย่เรื่องของความรักมาก มีแต่ความรักเข้ามาเต็มไปหมดเลย เขาเรียกว่า ลาภเรื่องความรักเนี่ยเป็นมหาเสน่ห์ในเดือนนี้นะ มีคนเข้ามาให้เลือกตัดสินใจมากมายเลยเกี่ยวกับความรัก ไม่ว่าจะทั้งหนุ่มรูปงามจากแดนไกล ไม่ว่าจะทั้งคนที่อายุน้อยกว่ารุ่นราวคราวเดียวกันก็ดี ส่วนใหญ่ที่เข้ามามักจะเข้ามาแบบไม่คาดคิดและไม่ได้เข้ามาคนเดียว เข้ามาหลายคนด้วย เข้ามาแล้วน่าจะเป็นแบบแนวสายเปย์ อาจจะเป็นนักธุรกิจนักบริหาร นักค้า โอ้หลากหลายอาชีพที่จะเข้ามา เอาเป็นว่าเป็นเดือนที่ประดังไปด้วยความรัก เข้ามามากมายให้เลือกตัดสินใจ เจ้าชะตาจะต้องตัดสินใจเลือกสักคนใดคนหนึ่ง แต่ทีนี้เหมือนกับว่าไอ้ที่เข้ามาให้เลือกเนี่ย มันไม่ถูกใจ มันเหมือนกับว่า คนนั้นก็ยังติดนิดนึง คนนี้ก็ยังติดเรื่องนึงทำให้รู้สึกว่ามันยังไม่ได้ดั่งใจหวัง และทำให้รู้สึก เบื่อเบื่อเซ็งเซ็งอ่ะ ไม่รู้จะเลือกใครดี จะเลือกคนนึงก็ยังขาดไปนิดนึง จะเลือกอีกคนนึงก็ยังไม่พอใจอีกนิดนึง อ่ะ ทีนี้เราจะทำยังไงเลยเนี่ยเขาบอกว่าถ้าจะตัดสินใจเรื่องคู่ครอง หรือจะตัดสินใจเรื่องการเงิน เรื่องธุรกิจ เรื่องเล่นหุ้น เรื่องอะไรก็ดีเนี่ย เขาบอกว่าให้ใช้เซนส์สัมผัสในการเลือก ให้ใช้จิตของเราในการมองว่า จริงๆแล้วเราต้องการอะไร ต้องการผู้ชายแบบไหน เรามองแวบเดียวเราจะรู้ได้ว่า คนคนนี้ที่เข้ามาเนี่ย ถูกชะตากับเราไหม เป็นเนื้อคู่ในอดีตชาติเราไหม เป็นคนที่เรารอคอยมานานแล้วหรือเปล่า เพราะถ้าเรามองด้วยตาเนื้อเนี่ย หรือว่ามองแค่รูปร่างภายนอกฐานะอะไรเนี่ย มันจะใกล้เคียงกัน ทำให้ตัดสินใจลำบาก ดังนั้นเขาบอกว่าให้ใช้จิตสัมผัสในการมอง ให้ใช้ความมีเซนส์ของตัวเองในการหยั่งคิดหยั่งรู้ แล้วค่อยเลือก เจ้าชะตาจะอยู่ในช่วงของการเลือกช่วงของการ อยู่สุขสบายนะไม่ได้ลำบากเรื่องเงินทองอะไรค่อนข้างจะมีเงินเข้ามามีสายเปย์ให้มามีเงินเข้ามาแบบฟลุกๆเป็นโชคลาภลอยก็ดี เล่นหุ้นเล่นการค้าทำธุรกิจหยิบจับอะไรก็รู้สึกว่าจะมีเงินเข้ามาได้หลากหลายทาง ให้ต้องตัดสินใจ เรื่องของความรักนี่ประเด็นสำคัญเลยของเดือนนี้คือเข้ามาเยอะมากแต่ละคนนี้มีดีมีเสียใกล้เคียงกันทำให้รู้สึกตัดสินใจลำบาก แต่ก็รู้สึกว่ายัง มันเหมือนยังไม่ได้ถูกใจเนาะ หรือว่าเราตั้งข้อจำกัดหรือว่าตั้ง เขาเรียกว่าตั้งอะไร ตั้งบุคลิกของคนที่จะเข้ามาในชีวิตคู่เนี่ยอาจจะตั้งสูงเกินไปหรือเปล่าตั้งความหวังไว้สูงเกินไปไหมอาจจะลองลดระดับลงมานิดนึง ซึ่งก็อาจจะทำให้เลือกตัดสินใจได้ก็ได้ ดูไพ่เพิ่มเติมเนาะไพ่เพิ่มเติมที่ได้เปิดไปแล้วนะ ได้ไพ่แล้ว Queen ดาบ Knight ดาบ เจ็ดถ้วย Ten of Pentacles นะ คนที่เข้ามาเป็นสายเปย์นี่นะ ส่วนใหญ่จะมีฐานะ และเข้ามาแบบจู่โจมเนาะ เผอิญว่าไอ้คนที่เราชอบนี่นะ มันก็อาจจะไปเจอผู้หญิงกีดขวางอาจจะเป็นคนเป็นแม่คนเป็นญาติคนเป็นบริวารเขาอาจจะ กีดขวางอาจจะไม่เห็นด้วย ไอ้คนที่เราไม่ถูกใจกับไม่มีอุปสรรคอะไรมันก็เป็นประเด็นหนึ่งได้เนาะ การเงินนี่จะไม่มีปัญหาเลยนะหยิบจับอะไรก็จะมีเงินมีทองเข้ามา ใฝ่ฝันโอ้โห ในความคิดในจินตนาการนี่ มีคิดเยอะแยะเลยคิดเรื่องงานคิดเรื่องเงินคิดเรื่องความรักโดยเฉพาะความรักคิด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  มีทั้งคนคอยอิจฉาด้วยนะแบบว่าโอ้คนนี้แบบ มีคนเข้ามารักมากมายเลยแล้วเจ้าชะตานี่ก็เป็นคนหน้าตาดีด้วยนะเป็นคนสวยเป็นกุลสตรีเป็นผู้หญิงที่เพียบพร้อม เก่งงานบ้านงานเรือนดูแลครอบครัวดีก็เลยทำให้มีคนเข้ามาเปย์เยอะจีบเยอะ แต่ คนที่เข้ามาเนี่ย อาจจะไปเจออุปสรรคแบบว่า ฝั่งนู้นหรือฝั่งเราเนี่ยญาติผู้หญิงที่เป็นญาติผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงไม่ฝั่งใดก็ฝั่งหนึ่งอาจจะ ไม่ถูกใจ อาจจะรู้สึกไม่เห็นด้วย อาจจะมีประเด็นบางอย่างที่ทำให้ความรักมันยังไม่สมหวัง มันก็เลยรู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งๆว่าจะเลือกใครก็ไม่รู้จะเลือกใครดีแต่คือโดยดวงชะตาเดือนนี้จะต้องมีการตัดสินใจครั้งสำคัญนะเรื่องของความรักเพราะว่ามีเข้ามาเยอะเหลือเกินส่วนใหญ่ก็หนุ่มรูปงามฐานะดีแล้วก็น่าจะเป็นประเภทแบบ เจ้าชู้ นิดๆหรือไม่ก็ไล่จับได้ยาก เขาเรียกว่าลื่นเหมือนปลาไหลไหม ประมาณนั้นก็อาจจะไปเจอประมาณนั้นได้ประเภทเก่งอะ perfect ฐานะทางสังคมก็ดีการเงินก็ดีหน้าตาก็ดีแล้วแบบอาจจะมีคู่แข่งขันเข้ามาเยอะแยะเลย หรือไม่เข้าทางฝั่งโน้นหรือฝั่งเราอาจจะ มีการ ตั้งเอาไว้สูงว่าฐานะต้องทัดเทียมกัน สังคมภายนอกต้องสูสีกัน หรือว่าไปติดอย่างใดอย่างหนึ่งเลยทำให้เจ้าชะตารู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งเซ็ง ยังคงรอคอยว่าจะตัดสินใจยังไงดีกับคนที่เข้ามาให้เลือก อ่ะยังไงก็ เป็นกำลังใจให้นะคะไม่มีไพ่เสียนะส่วนใหญ่เป็นไพ่ดีหมดเลยแล้วก็เป็นไพ่เกี่ยวกับความรักทั้งนั้นเป็นเดือนที่แบบ โอ้ เน้นเรื่องความรักและการเงินคนที่เข้ามาเปกับอุปสรรค อาจจะเป็นผู้หญิงที่สูงอายุผู้หญิงที่ดูจะมีอำนาจ เขาเรียกว่าไงลูกต้องเชื่อฟังคนเป็นแม่แม่มีอำนาจเป็นใหญ่ในบ้านอะไรอย่างเงี้ย หรืออาจจะไม่ถูกกับแม่ผัว แม่สามี อะไรก็แล้วแต่เนี่ย ก็มีสิทธิ์เป็นไปได้ คือทัศนคติอาจจะไปด้วยกันไม่ได้เนาะ จนทำให้รู้สึกว่า เซ็งในอารมณ์ <laughs> ก็มีเนาะแต่โดยความรักนี้นะคะมีเข้ามาให้เลือกเยอะแยะเลยมากมายหลายคนก็ค่อยๆเลือกค่อยๆตัดสินใจค่ะก็เท่านี้นะคะเดี๋ยวเราไปดู ราศีเมถุนต่อเลยเนาะค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ